ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม Crazy Bandito นะครับ อ่านถูกป่าวะเนี่ย Crazy Bandito ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็เกมนี้มีคนขอเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเกมที่แบบหลายๆคนชอบนะ เห็นโพสต์ลงในกลุ่มแม็กวงแม็กวินกันเพียบเลยนะครับ ผมเล่นมาห้าปี ยังไม่เคยได้แม็กวินเหมือนชาวบ้านนะครับ โอ้โห มา เกมนี้มันดีจริงไหมเนี่ย ดูก่อนนะครับว่าซื้อได้เท่าไหร่ เหมือนเดิมนะ ผมซื้อหมดนะครับผม เปิดแรกมา รู้สึกว่าต้องตั้งชื่อซีรีส์แล้ว เปิดแรกกูโดนนะครับ ชื่อซีรีส์ อ่ะ ซื้อได้นะครับ ห้าล้านหก ท่านผู้ชมว่าผมโดนไม่โดนนะ เออ ก่อน ก่อนที่จะกด อ่า ก่อนที่จะรับชมนะ ท่านผู้ชมคอมเมนต์เลย โดนกับไม่โดนนะครับ โดน จะโดนแดกไหมอะ เออ จะโดนไหม แต่ว่าผมโดนนะ ซื้อห้าล้านหก ผมว่ามันจ่ายผมสองล้านไป เออ ลองดู ผมรู้อนาคตเลย มา เอาคูณหนึ่งพอนะครับ ไอ้มีวายเว้ย เอ้ย มาดี คูณสี่ สิบสองรอบหมุนนะครับ อ้าว อ้าว ไม่จ่ายเลยครับผม เอาแล้วไง อืม ตามชื่อช่องอะ scatter ไม่น่าจะมีไหมอะ ไม่น่าจะได้หรอกมั้ง แต่ตัวเคจ่ายอยู่นะครับ ไม่ลุ้น scatter หรอกลุ้นไอ้ตัวตัวเคนั่นแหละ เออ สามล้านห้าว่ะ โอเค โอเค แต่ว่ายังขาดทุนอีกสองล้านนะครับ แต่มันก็มีทรงอยู่นะ ขอให้จ่ายทีนึงอะ อีกสิบ จ่ายอะไรอะ ไม่จ่าย โอเค การันตีจ่ายตัว A นะครับ ไม่แพง มันไม่แพงอะ สี่ล้านห้า เราซื้อห้าล้านหก โอเค ขาดทุน แต่ก็แบบนี้พอรับได้นะ แต่มันก็ขาดทุนอยู่ดีอะ มันจะมีคลิกไหนวะที่แบบว่าเปิดมาแล้วเราแบบได้กำไรเลยอะ เออ ซื้อสามล้านห้านะครับ ไป ลองเพิ่มความเร็วเป็นคูณสองแล้วกัน ไปครับ เกมนี้ก็ต้องเน้น combo นะครับ ยิ่ง combo อ่าบ่อยๆเนี่ย ตัวคูณยิ่งเยอะตามไปด้วย แล้วเปิดนี้ แล้วเปิดนี้ เอาเฮ้ย รอบหมุนเหลือหก อันนี้ไม่จ่ายด้วยเนี่ย โอ้โห เปิดนี้ เปิดนี้ดู ดูไม่ดีเลยครับ จะโดนไหมเนี่ย เหล็กห้าหมุน สิบสองหมุน มันจ่ายอยู่สองหมุนเองอะโอ้ ไม่รอดนะแบบนี้ โอ้ เสียใจว่ะ เกมนี้อุตส่าห์คนขอมาเยอะนะครับ เล่นยากจัดเลยนะ มาซื้อสุดท้ายน่าจะหมดแล้วแหละ Let's go ผมจำได้ว่ามี ว่ามันมีการันตีจ่ายนะ ผมยังไม่เห็นเลยนะการันตีจ่าย กดความเร็วคูณสี่เลย ความเร็วคูณสี่ไปนะครับ ไม่มีการันตีจ่ายเหรอ โอ้นี่ไงการันตีจ่าย เออ จ่ายตอนนี้ ยังไงเนี่ย ล้านเจ็ด ก็ยังไม่ได้อะ ไม่ฟื้น หมด หมดจบ ขาดทุนน้อยแต่ขาดทุนนะ กินทุกเปิดเลยว่ะ เปิดที่สี่นะครับ เปิดนี้ สี่หรือห้า โห ทำไมมันว่าวเยอะขนาดเนี้ย โอ้ สองแสนนึงเหรอ โอ้โห ของเท่ว่ะ ของเท่ จ่ายสองแสน รู้เรื่องเลยครับ ซื้อเป็นล้านสี่ หมุนธรรมดาแล้วกัน หมุนให้หมดหมดไปนะครับ เล่นยาก เล่นยาก เกมเนี้ย ทำไมเขาแม็กวินกันได้วะ ผม ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ คือสภาพเกมนะ ผมมันผมคิดเลยว่า มันมันไม่มีใคร max win ได้หรอก แต่มันมีเยอะมากนะครับ เพราะว่าในกลุ่มตลอดเวลาที่ผ่านมา เห็นคนโพสต์เกมเนี้ยเยอะมากนะครับ ลองจากซุดด้วยแหละ ซุดน่าจะเป็นเกมอันดับหนึ่งนะครับที่คน max win เยอะสุด รองมาก็เป็นเกมนี่แหละ โอเคการันตีจ่าย ไม่ได้เหมือนหมุนธรรมดามันก็ดีนะ เออมันดูดีจังวะ เอ๊ะ หรือว่าเราหมุนธรรมดาดีกว่าวะเนี่ย งั้นลองเพิ่มเบ็ดดูเป็นแสนหนึ่ง เอาตัว เอ จ่ายอยู่ คิวได้ scatter ต้องการสามตัวนะเกมนี้ เฮ้ย เหมือนมันจะมานะ มันมาสองตัวบ่อยแล้ว ยังไงครับ เฮ้ย อาจจะหมดแล้วนะ ได้อีกไม่กี่คลิก เรียบร้อยครับผม โดน